ครั้งนี้เองเนี่ยก็ถือเป็นครั้งแรกที่ผมได้มีโอกาสพบกับทุกท่านนะครับในสถานการณ์ที่ไม่ปกติอย่างมากนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยต้องเปลี่ยนรูปแบบในการที่จะพบเจอกัน แทนที่ปกติเนี่ยจะเจอกันในห้องประชุมนะครับแต่ตอนนี้ก็มาเจอกันแบบออนไลน์นะครับก็ถือว่าร่วมสมัยนะครับ ต้องบอกนะครับว่าในฐานะ CEO ของบริษัทประกันชีวิตอันดับหนึ่งของประเทศไทยเนี่ยพวกเราทุกคนเองสตาฟพนักงานตัวแทนก็มีความเป็นกังวลและเป็นห่วงกับสถานการณ์โควิดอย่างมากนะครับ aia ก็มีความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นเช่นเคยครับในการที่จะทำทุกอย่างครับในการที่จะดูแลสุขภาพความมั่นคง เพื่อเป้าหมายสูงสุดในการที่จะดูแลคนไทยนะครับให้มีชีวิตที่ดีและก็ยืนยาวนะครับย้อนกลับไป ในสิ่งที่ผมได้มีการ เล่าให้กับ พนักงานพลังตัวแทนแล้วก็ทุกท่านที่อยู่ใน aia นะครับทราบถึงเป้าหมายหลังจากวันที่ได้รับ การประกาศในการดำรงตำแหน่งนี้นะครับซึ่งเป้าหมายนั่นเองเนี่ยผมก็ได้วางไว้เราเรียกว่าเป็น5 goals นะครับหรือ5เป้าหมายของ CEO ซึ่งเป้าหมายแรกเองเนี่ยก็เป็นเป้าหมายที่ผมมีความเชื่อมั่นเหลือเกินว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะทำให้ทุกองค์กรนั้นประสบความสำเร็จ ก็คือจะทำอย่างไรก็ตามเนี่ยต้องทำให้ aia สามารถทำงานอย่างเป็นทีมเดียวกันแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวกันได้นะครับไม่ว่าตัวแทน staff ที่อยู่ฝ่ายการตลาด staff ที่อยู่ฝ่ายทรัพยากรบุคคล staff ที่อยู่ฝ่ายการรับการพิจารณา หรือ staff ที่อยู่ฝ่าย IT ทุกคนจะต้องมีเป้าหมายเดียวกันนะครับในการที่จะร่วมกันสร้างสุขภาพ ที่ดีแล้วก็ชีวิตที่ยืนยาวให้กับคนไทยทุกๆคนนะครับเป้าหมายที่2ครับเป็นเป้าหมายที่ หลายๆท่านอาจจะเคยทราบแล้วผ่านสื่อต่างๆที่ผมได้พูดคือผมเชื่อเหลือเกินว่า aia เนี่ยจะต้องยืนหนึ่งครับ จริงๆบางคนอาจจะเคยถามแล้วก็สงสัยว่าเมื่อก่อนเนี่ย aia อาจจะไม่ได้สนใจเรื่องของสัดส่วนทางการตลาดแต่มาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องกำไร มาถึงยุคนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่าผมให้ความสำคัญกับทุกมาตรวัดครับไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนทางการตลาดกำไรความพึงพอใจของลูกค้าทุกๆอย่างครับเพราะผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเกิดเราต้องการที่จะเป็นหนึ่งอย่างแท้จริงแล้วก็ยืนหนึ่งไปอีก83ปีในฐานะบริษัทประกันชีวิตอันดับหนึ่งของประเทศไทยเนี่ย เราจะต้องมีสัดส่วนทางการตลาดที่เยอะที่สุดเพราะเป็นตัวชี้วัดถึงความพึงพอใจของลูกค้า แน่นอนหากลูกค้าไว้ใจเรามากผลกำไรมันก็ต้องตามมาอยู่อย่างแน่นอนนะครับซึ่งบนผลกำไรบน ผลผลิตแล้วก็ยอดขายนั่นเองเนี่ย ก็แสดงให้เห็นถึงความไว้วางใจของลูกค้าที่มีกับเราและผ่านมาเป็นเรื่องของความพึงพอใจของลูกค้าที่มีกับ aia นะครับ มาตรวัดที่3นะครับเป็นมาตรวัดที่เกี่ยวข้องกับความรวดเร็วในการตอบโจทย์เรื่องนวัตกรรม ก็คือ aia ที่1นะครับ บางครั้งเองเนี่ยในธุรกิจที่มีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากบนโควิดและ digital disruption ที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริงเนี่ย หลายๆความต้องการของลูกค้าหรือความคาดหวังของลูกค้าเนี่ยก็มีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ดังนั้นบริบทของการตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าไม่เพียงแต่ต้องมีแต่สินค้าที่ดีนะครับ ดีคุ้มค่าถูกแล้วก็รวดเร็วด้วย ซึ่งหมายความว่าการที่บริษัทใดบริษัทหนึ่งต้องการที่จะเป็นอันดับหนึ่งบริษัทนั้นก็ต้องทำงานให้รวดเร็วแล้วก็มาเป็นที่หนึ่งก่อนคนอื่น เรื่องที่4ครับเป็นเรื่องที่ผมเชื่อว่าหลายๆคน พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนหลายๆคนเนี่ย ทำข่าวกับ aia มาหลายสิบปีเนี่ย จะรู้เลยว่าบางครั้งเนี่ยเวลาคนมองบริษัท aia ในบริบทของความเป็น aia เนี่ยรู้แหละว่าคุณเป็นบริษัทอันดับหนึ่งรู้แหละว่าคุณอยู่เมืองไทยมานาน แต่ส่วนใหญ่เนี่ยความรู้สึกถึงความเป็นไทยมันไม่ค่อยมีครับสาเหตุเพราะหัวเรือใหญ่ของ aia ส่วนใหญ่นั้นไม่ใช่คนไทยครับ ดังนั้นบนการทำงานของการที่เมืองนอกไว้ใจให้ผมเนี่ยเป็น CEO คนไทย ผมก็ตั้งใจที่จะให้ได้รับสัมผัสในการทำงานกับพนักงานกับพลังตัวแทน และรวมถึงลูกค้าในบริบทของการบริหารงานและการบริการแบบคนไทยเพื่อคนไทยอย่างแท้จริงนะครับ สุดท้ายครับอันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโลกอนาคตเล็กน้อย ในโจทย์ยุคปัจจุบันนี้เองเนี่ยเราจะต้องอยู่ในชีวิตประจำวันของลูกค้า และชีวิตประจำวันของลูกค้าครับ ไม่ได้อยู่ที่ไหนครับอยู่ในมือถือเนี่ยครับ ดังนั้นใครที่จะสามารถที่จะชนะ digital disruption นี้ได้ เขาจะต้องสามารถที่จะสร้าง Ecosystem หรือแพลตฟอร์มในมือถือนี้ให้เกิดการใช้งานอย่างแท้จริงนะครับเกิดปฏิสัมพันธ์อย่างแท้จริง ซึ่งผมต้องเรียนนะครับว่าในบริบทของประกันชีวิตเอง ปัจจุบันนี้นี่ยังไม่มีใครทำได้สมบูรณ์แบบ เราเองก็ยังทำไม่ได้ไม่สมบูรณ์แบบ และก็ยังเป็นเป้าหมายที่เราพยายามจะทำให้เกิดการปฏิสัมพันธ์อย่างแท้จริง เพื่ออยู่ในชีวิตประจำวันของลูกค้าอย่างแท้จริง 5 ข้อนี้แหละครับคือเป้าหมาย ของผมที่ท้าทายในการเป็น CEO ของ aia ภาคประเทศไทยครับ ด้วยความที่สถานการณ์โควิดนั่นเองเนี่ย รุนแรงขึ้นอยู่ในทุกระดับ และวันนี้เองก็เป็น new high ไปอีกแล้วเนี่ย ลูกค้าเองจากเดิมที่เคยเปิดโอกาสให้ตัวแทนเข้าพบในการนำเสนอความคุ้มครองทางด้านประกันชีวิต และการวางแผนการเงินนั้นเนี่ย หลายคนก็มีความกังวลแล้วก็ไม่สบายใจในการที่จะพบปะกับตัวแทนของ aia นะครับ แย่ไปกว่านั้นอีกนะครับ การเปิดโอกาสในการสร้างรายได้และอาชีพ ผ่านการออกรหัสใหม่ หรือออกตัวแทนใหม่นั่นเองบนรหัสใหม่เนี่ยก็ไม่สามารถทำได้อีกเช่นเดียวกัน นั่นหมายความว่าจำนวนตัวแทนที่ออกรหัสใหม่ของทั้งอุตสาหกรรมเนี่ย ครึ่งปีแรกนี้ผมบอกได้เลยว่าลดลงอย่างมากแน่นอนนะครับ ถามว่า aia เจอปัญหานี้แล้วเราจัดการอย่างไร ในการที่จะนำเสนอเครื่องไม้เครื่องมือในการขายแบบไม่เจอตัวของ aia นะครับที่เรามีตั้งชื่อว่า aia iSign นะครับความพิเศษของแอปพลิเคชันนี้เองเนี่ยเป็นความพิเศษที่ ลูกค้าสามารถที่จะ สื่อสารกับตัวแทนของเราได้ โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมาบันทึกเทปหรือบันทึกภาพเหมือนเดิมต่อไป และที่ดีไปกว่านั้นครับ การนำเสนอสินค้าที่มีความสำคัญไปสู่อนาคต และเป็นสินค้าเรือธงของ AIA ก็คือ Unit Link ซึ่งจากเดิมนั้นเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดเกี่ยวกับการนำเสนอสินค้านี้มากมายนะครับ ไม่มีครับกับแอปพลิเคชัน AIA iSign เรื่องที่2ครับเรื่องเกี่ยวกับการที่จะ ออกรหัส การสมัครสอบหรือออกรหัสตัวแทนให้กับพลังตัวแทนหรือผู้มุ่งหวังใหม่ที่จะเข้ามาสู่อาชีพ แน่นอน ศูนย์สอบปิดทั้งหมดนะครับเพราะไม่สามารถรวมตัวกันได้ ซึ่งปัจจุบันนี้ AIA ก็ปรับรูปแบบการเตรียมความพร้อมของผู้มุ่งหวังผ่านระบบโปรแกรมบนเว็บนะครับที่เราเรียกว่าเป็น pre-onboarding system หมายความว่าถ้าเกิดคุณเป็นผู้มุ่งหวัง แล้วคุณอยากจะเป็นตัวแทนกับ AIA คุณรู้ว่าตอนนี้เปิดสมัครสอบที่ไม่ได้ เพราะว่าด้วยสถานการณ์การเว้นระยะห่างทางสังคม แต่ถ้าเกิดคุณไม่เตรียมความพร้อมไว้ก่อน วันที่เปิดสมัครสอบ คุณก็อาจจะต้องเสียเวลาอ่านหนังสือเตรียมความพร้อมอีกเดือน 2 เดือน 3 เดือนหรืออะไรก็แล้วแต่ เราก็เลยเปิดเหมือนกับเป็นแอปพลิเคชันออนไลน์ครับให้ผู้มุ่งหวังสามารถสมัครเข้ามา เตรียมความพร้อมผ่านการติวเตอร์ออนไลน์ทำข้อสอบออนไลน์ แล้วก็ให้ความรู้ไว้เตรียมตัวไว้ก่อนว่าพร้อมนะครับ เมื่อเขาผ่านหลักสูตร Pre-onboarding ของ AIA แล้วเนี่ยวันไหนที่คปภ.อนุญาตให้มีการออกรหัสได้ปุ๊บเนี่ยผมเชื่อเลยครับว่าภายในวัน 2 วันคนผู้มุ่งหวังท่านนั้นสอบผ่านแน่นอน เพราะ Pre-onboard ของ AIA นั้นเป็นการเตรียมความพร้อมล่วงหน้าไปหลายหลักหลายเดือนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่เราใช้แล้วก็ทำให้การทำงานของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เทรนด์แรกที่มาแน่นอนก็คือ Unit Link แล้วก็ประกันสุขภาพ อย่างที่เมื่อกี้ผมแจ้งพี่น้องสื่อมวลชน ไปดูได้เลยครับ บริษัทท้องถิ่นที่เมื่อก่อนไม่เคยพูดถึง 2 สินค้านี้ ปัจจุบันนี้มาพูดถึงกองทุนแล้วนะ ท่านไปดูได้เลย ผมเองยังแปลกใจเลยวันก่อน แน่นอนนี่คือเทรนด์แรก เทรนด์ที่ 2 ครับ ผมเชื่อว่าการซื้อขายบริการโฆษณาประชาสัมพันธ์ ผ่านโซเชียลมีเดียและดิจิทัลแพลตฟอร์มจะเยอะขึ้น อันนี้ชัดเจนเหมือนกันนะครับ อันนี้อันที่ 2 อันที่ 3 ครับ ผมเชื่อว่า คนที่จะสำเร็จแล้วก็สามารถที่จะซื้อใจลูกค้าไว้ได้ในอนาคตเนี่ยไม่สามารถทำได้คนเดียวครับ จะต้องมีพันธมิตร ซึ่งผมเชื่อว่าบริษัทประกันชีวิตทุกๆเจ้าในประเทศไทยเนี่ยจะต้องเริ่มหาพันธมิตรมากขึ้น สร้าง Ecosystem ของพันธมิตร เพื่อให้ตอบโจทย์องค์รวมของบริการที่ครบครันยิ่งขึ้นนะครับ ครึ่งปีหลัง คืออย่างนี้นะต้องบอกว่าเวลาผมวางแผนเนี่ยผมก็มองในกรณีเลวร้ายสุดไว้ก่อนนะดังนั้นในผมมองในโจทย์ที่ว่าเอาละว่าสถานการณ์ที่เราเห็นในวันนี้มันเป็นอย่างนี้ไปทั้งปีเลยเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้ไปทั้งปีเลยเนี่ยบน ระบบ IT ที่เราสร้างเอาไว้แล้วก็บนสิ่งที่เราพยายามจะมุ่งเน้นไม่ว่าจะเป็น aia iSign aia iRecruit หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมเชื่อว่าปีนี้ก็ยังจะเป็นปีที่ดีของ aia ภาคประเทศไทยนะ สาเหตุที่เชื่อเช่นนั้นก็เพราะว่าผมเริ่มเห็นสัญญาณของการปรับตัวของพลังตัวแทนแบบก้าวกระโดดในวิกฤตโควิดรอบนี้ครับอย่างที่ผมเรียนให้ท่านทราบในเบื้องต้นคือตอนแรกที่เรามี digital face to face เองเนี่ยโควิดก็ยังระบาดอยู่นะแต่คนใช้ไม่ถึง 10% แต่พอมารอบนี้รอบหลังเมษาที่เพิ่งผ่านมาเนี่ย ทุกคนเห็นชัดเจนแล้วแหละว่าโควิดคงจะอยู่กับเราอีกนานและการใช้เครื่องไม้เครื่องมือทางดิจิทัลเนี่ยก็เติบโตอย่างก้าวกระโดดจนถึงวันนี้เนี่ย40 กว่าเปอร์เซ็นต์ของยอดขายทั้งหมดแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าตัวแทนเราสามารถที่จะปรับตัวแล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการของ demand ที่เพิ่มขึ้นมาได้จนถึงสิ้นปีนี้ผมก็ยังเชื่อว่าการเน้นไปที่การขายแบบไม่เจอตัวการเน้นไปที่การขายสินค้า Unit Link แล้วก็การขายสินค้าประกันสุขภาพแล้วก็การ ให้ความมั่นใจกับลูกค้าและผู้มุ่งหวังในความเข้มแข็งของ aia ในความการบริการของ aia ผ่านทุกๆช่องทางนั้นเนี่ยจะทำให้เรายังสามารถที่จะยืนระยะในปีนี้ได้ ถามว่าถ้าเกิดสถานการณ์ไม่ดีขึ้นแล้วไปถึงปีหน้าแล้วมันยังต่ออย่างนี้อยู่อีกเราก็คงจะต้องปรับตัวมากไปกว่าเดิมซึ่งผมเชื่อว่าบนมิติของการปรับตัวนั้นเองเนี่ยก็คงเป็นการที่จะใช้เทคโนโลยีเพื่อทำให้ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าและฝ่ายขายเรามากขึ้นไปกว่านั้นอีกนะครับดังนั้น ผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่จะแน่นอนก็คือเรื่องของดิจิทัลที่จะเข้ามาเพิ่มมีบทบาทมากขึ้นแต่มันจะเร่งเร็วไปแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ของโควิดเรามันจะคงอยู่ไปอีกนานแค่ไหนแต่ก็ค่อนข้างมั่นใจครับว่าภายในครึ่งปีนี้เนี่ยเราน่าจะอยู่ในบริบทที่ถือว่ายังมีการเติบโตครับไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงครับ